สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆนะคะ วันนี้ช่องน้องชมพู่พระบ้านราคาถูก EP พิเศษที่ 189 นะคะ พี่ๆค่ะวันนี้หนูก็ได้มีพระหลากหลายมาฝากพี่ๆกันเหมือนเดิมนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามาชมใหม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของหนูนะคะพี่วันนี้หนูก็มีมาฝากหลากหลายรายการเลยนะคะ ดูให้ชอบดูให้ชัดก่อนที่จะโทรมาปิดกับหนูด้วยนะคะสำหรับช่องทางการติดต่ออยู่ด้านบนคลิปเลยนะคะพี่ๆค่ะวันนี้หนูอาจจะไม่ได้พูดชื่อพระนะคะ พี่เพราะว่าหนูไม่ค่อยทราบพระเลยนะคะ วันนี้แล้วก็ถ้าพี่ๆคนไหนอยากปิดก็บอก EP กับหมายเลขหนูให้ถูกต้องนะคะแอดไลน์มาสอบถามหนูได้นะคะ พี่ๆจ๋ามาชมกันที่รายการที่1นะคะ รายการที่1เป็นสมเด็จนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่2นะคะ อันนี้หนูไม่ทราบพระนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่3นะคะ อันนี้เป็นหลวงพ่อมุ้ยนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่4นะคะ พี่ๆองค์นี้เป็นวัดเกตชัยโยนะคะ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์สอบถามหนูได้เลยนะคะ พี่ๆรายการต่อไปรายการที่5ค่ะ องค์นี้ก็เป็นวัดเกตนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่6นะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่7นะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่8นะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่9นะคะ รายการต่อไปรายการที่10นะคะพี่ๆค่ะองค์ละ150 บาทหมดทุกองค์เลยนะคะ รายการต่อไปรายการ11เป็นหลวงพ่อปานนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการ12นะคะเป็นซุ้มกอนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการ13นะคะ รายการต่อไปรายการ14นะคะ รายการต่อไปรายการ15นะคะ รายการต่อไปรายการ16นะคะพี่ๆขา รายการต่อไปค่ะรายการ17นะคะ ชอบองค์ไหนหมายเลขไหนสามารถโทรมาปิดกับหนูได้เลยนะคะพี่ๆองค์ละ150 บาทนะคะรายการต่อไปรายการที่17 18รายการ18นะคะ รายการต่อไปค่ะ19นะคะ รายการต่อไปรายการ20นะคะ รายการต่อไป21นะคะ รายการต่อไป22นะคะ รายการต่อไป23นะคะ รายการต่อไป24นะคะ รายการต่อไป25นะคะ รายการต่อไป26นะคะ รายการต่อไป27นะคะ รายการต่อไป28ค่ะ รายการต่อไป29นะคะ รายการต่อไปค่ะรายการ30นะคะ รายการต่อไป31นะคะ รายการต่อไป32นะคะ รายการต่อไป33นะคะ รายการต่อไป34นะคะ รายการต่อไปรายการที่35นะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่36นะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่37นะคะ รายการต่อไปรายการที่38นะคะ รายการต่อไปรายการที่39นะคะ รายการต่อไปรายการที่40นะคะ รายการต่อไป41นะคะ รายการต่อไป42นะคะ รายการต่อไป43นะคะ รายการต่อไป44นะคะ รายการต่อไป45นะคะ รายการต่อไป46นะคะ สักครู่นะคะพี่ รายการต่อไปนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะหนูลืมหมายเลข แป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้46นะคะพี่ รายการต่อไป47นะคะ รายการต่อไปค่ะ48นะคะ รายการต่อไป49นะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่50นะคะถ้าหนูพูดชื่อพระองค์ไหนผิดหรือว่ายังไงสับสนยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะรายการต่อไปรายการที่51นะคะพี่ๆ รายการต่อไปค่ะ52นะคะ รายการต่อไปค่ะ53นะคะ รายการต่อไปค่ะ54นะคะ รายการต่อไป55นะคะ รายการต่อไป56นะคะ รายการต่อไป57นะคะ รายการต่อไป58นะคะ รายการต่อไป59นะคะ รายการต่อไปค่ะรายการ60นะคะ ชอบองค์ไหนหมายเลขไหนสามารถโทรมาได้เลยนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้เป็นรายการที่60นะคะอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์นะคะพี่ๆจ๋ารายการต่อไป61นะคะองค์นี้เป็นหลวงปู่หมุนนะคะชอบก็โทรมาได้นะคะพี่ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะรายการต่อไปรายการที่62นะคะ รายการต่อไปรายการที่63นะคะ รายการต่อไปค่ะ64นะคะ รายการต่อไปค่ะ65นะคะ แป๊บนึงนะคะ รายการต่อไปค่ะ66นะคะ รายการต่อไป67นะคะ รายการต่อไป68นะคะ รายการต่อไป69นะคะ รายการต่อไปค่ะรายการ70นะคะ รายการต่อไป71นะคะ รายการต่อไป72นะคะ รายการต่อไป73นะคะ รายการต่อไป74นะคะพี่ รายการต่อไป75นะคะ รายการต่อไป76นะคะ รายการต่อไป77นะคะ รายการต่อไป78นะคะ รายการต่อไป79นะคะ รายการต่อไป80นะคะพี่ๆ รายการต่อไปค่ะ81นะคะ รายการต่อไป82นะคะเป็นองค์นี้นะคะ พี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนหมายเลขไหนสามารถโทรมาปิดกับหนูได้เลยนะคะองค์ละ150 บาทหมดทุกองค์นะคะพี่ๆจ๋า สำหรับช่องทางการติดต่ออยู่ด้านบนคลิปนะคะสำหรับ EP นี้หนูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณมากค่ะ